สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้นะครับผมเป็นคลิปรีวิวอาวุธปืนนะครับผมเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับ โปรดให้ผู้ปกครองให้คำแนะนำด้วยนะครับผมอาวุธปืนเป็นอาวุธที่อันตรายนะครับผมฝากด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
It's the truth that in love and war, worlds collide and hearts get broken. I wanna live like I know I'm dying. Take up my cross, not be afraid. Is it true what they say? The words are weapons and these what I say, come with me. Wait, it's just about to break. It's more than I can take. Everything's about to change. I feel it in my veins. It's not going away. Everything's about to change. Creeps in like a thief in the night, without a sign, without a warning. We are ready and prepared to fight. Raise up your swords, don't be afraid. Is it true what they say? The words are weapons, and if it is, then everybody best stop stepping, 'cause I got ten in my pocket that'll bend your locket. I'm tired of all of these walkers saying, come with me. Wait, it's just about to break. It's more than I can take. Everything's about to change. I feel it in my veins. It's not going away.
สวัสดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะรีวิวปืนกระบอกแรกนะครับ กระบอกนี้นะครับ เป็นลูกซองยาวนะครับ หักลำใส่ลูกได้หนึ่งนัดนะครับ ก่อนที่ผมจะรีวิวนะครับเดี๋ยวผมเช็คก่อนว่ามีลูกอะไรหรือเปล่านะครับ นี่ครับ ไม่มีนะครับ ปลอดภัยนะครับ ปลอดภัยนะครับ การทำงานของปืนกระบอกนี้ ก็สามารถยิงลูกปลายได้สบายนะครับ ลูกปลายคือลูกเก้านะครับ ประมาณนี้ ถ้าเราจะใช้งานนะครับ เวลาเรายิงเราก็กดปุ่มนี้ประมาณนี้ ก็ใส่ลูกเข้าไปนะครับ นะครับ ใส่ลูกเข้าไปนะครับ ก็ใส่เข้าไปปุ๊บ ง้างนกนะครับ จะยิงเราก็กดตัวนี้ประมาณนี้นะครับ ผมนี่นะครับ กระบอกแรกนะครับ ปืนตัวนี้มาจากอ่า Made in Brazil นะครับ ผมมาจากบราซิลนะครับ ปืนสวยมากนะครับ ผม ต่อไปนะครับผม โอเคครับปืนที่สองที่ที่ผมจะรีวิวนะครับผม เป็นปืนลูกซอง กึ่งออโต้นะครับเป็นยอดนิยมมากนะครับ Derya MK สิบสอง นะครับผมโอเคครับก่อนที่ผมจะรีวิวเดี๋ยวผม เช็คตรวจรังเพลิงนะครับว่าลูกมีไหมนะครับ นี่ครับ ปกตินะครับไม่มีลูกนะครับความปลอดความปลอดภัยนะครับ ปลอดภัยแน่นอนครับเวลารีวิวก็ อย่างแรกนะครับ Red Dot นะครับผมติดมาของแต่งนะครับแล้วก็ ปลายปืน เป็นคอมนะครับผมลดแรง recoil นะครับยี่ห้อ Diamond Arm นะครับผม ก็ ผมรีวิวแบบบ้านๆนะครับง่ายๆนะครับผม การทำงานเวลาเราใส่ลูก มานี้นะครับผมถอดแม็กครับใส่ลูกมานะครับผมใส่ลูก ปืนรุ่นนี้จะยิงได้หลายขนาดนะครับผม ลูกเก้าก็ได้นะครับลูกโดดก็ได้นะครับลูกเก้าคือมีเก้าเม็ดนะครับลูกโดดก็จะมีใน ตัวกระสุนหนึ่งเม็ดนะครับผม ก็ใส่เข้าไปประมาณนี้ ใส่เข้าไปใส่เข้าไปประมาณนี้นะครับผมแต่ผมจะใช้แม็กใส่นะครับเพราะมันอันตรายนะครับผม แต่ประมาณนี้ยัดเข้าไปนะครับผม ประมาณนี้ เนี่ยประมาณนี้นะครับแล้วก็ ประมาณนี้นะครับผม ก็รีวิวกระบอกนี้เสร็จนะครับเดี๋ยวผมไปรีวิวกระบอกต่อไป โอเคนะครับกระบอกที่สามที่ผมจะรีวิวนะครับ ปืนสั้นขนาด จุด อ่าขนาดเก้ามมนะครับผมขนาดเก้ามมตัวนี้เป็น Glock สิบเก้านะครับ Gen สามนะครับผมผมจะรีวิวคร่าวๆให้ชมคร่าวๆนะครับเดี๋ยวผมตรวจเช็ค กระสุนก่อนมีบ้างครับไม่มีนะครับปลอดภัยนะครับผม โอเคนะครับผมก็ปืน Glock สิบเก้าก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ใส่ลูกขนาดกระสุนประมาณ ลูกเก้านะครับผมถ้าใส่ก็ประมาณนี้ ยัดเข้าไป นะครับผม ประมาณนี้นะครับกระสุนในรังเพลิงไม่มีนะครับผมรีวิวให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับผมประมาณนี้นะครับ ก็ Glock สิบเก้าความสวยงาม สวยนะครับเป็นปืน ที่ผมชอบนะครับผมถนัดมือมากนะครับยิงแม่นมากนะครับผมโอเคครับผม ผมก็รีวิวทั้งสามกระบอก ครบให้ท่านผู้ชม ดูเรียบร้อยนะครับผมรีวิวแบบบ้านๆนะครับง่ายๆนะครับผมกระบอกแรกที่ผมรีวิวไปก็คือ ลูกซองยาวหักลำนะครับ Made in Brazil นะครับผมของคุณตานะครับมรดกตกทอดนะครับ แล้วก็กระบอกที่สองนะครับผม MK สิบสอง ขนาด เก้าจุดห้า นิ้วนะครับมาจากตุรกีนะครับผม อ่าแล้วก็ กระบอกที่สาม ก๊อกสิบเก้านะครับผม ปืนสั้นขนาดก๊อกสิบเก้านะครับ โอเคก็ผมก็รีวิวให้กับท่านผู้ชม ดูคร่าวๆทั้งสามกระบอกนะครับผมก็ ฝากท่านผู้ชมติดตามช่องผมด้วยนะครับช่อง บี พี เอส นะครับผมแล้วก็ Facebook ผม แล้วก็ ใน YouTube ผมนะครับ ก็ฝากทุกท่านติดตามนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็จบการรีวิวอาวุธปืนเท่านี้นะครับผม โอเค ขอบคุณครับ